สวัสดีค่ะ หลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกประกาศข่าวดีว่าได้ให้กำเนิดบุตรสาวเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้ตั้งชื่อว่าลิลิเบธ ไดอาน่า เมาท์แบตเทน วินเซอร์ ทั้งนี้แม้จะเป็นพระราชปนัดดาของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแต่ลิลิเบธก็จะยังไม่ได้เป็นเจ้าหญิงเช่นเดียวกับอาร์ชีบุตรชายคนโตของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลซึ่งยังไม่ได้เป็นเจ้าชายเช่นกัน พวกเขาจะก้าวขึ้นสู่สายการสืบราชสันตติวงศ์และได้เป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงก็ต่อเมื่อสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองสิ้นพระชนม์และเจ้าชายชาลส์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ในฐานะบุตรของโอรสของพระมหากษัตริย์ แม้เมแกนจะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการของโอปราห์วินฟรีว่าราชวงศ์อังกฤษไม่ต้องการให้ลูกของเธอเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง แต่แท้จริงแล้วกฎนี้มีขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าจอร์จที่ 5 ผู้เป็นพระอัยกาของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง กฎดังกล่าวระบุไว้ว่าพระราชปนัดดาของกษัตริย์จะไม่ได้เป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง เว้นแต่พระราชปนัดดาที่เป็นโอรสองค์โตของพระโอรสองค์โตของเจ้าชายแห่งเวลส์เท่านั้น ที่จะมียศเจ้าชายหรือมีคำนำหน้าว่า His Royal Highness ซึ่งในปัจจุบันหมายถึงเจ้าชายจอร์จพระโอรสองค์โตของเจ้าชายวิลเลียมในยุคแห่งเคมบริดจ์เท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าชาย ขณะที่อาร์ชี ลิลิเบธรวมถึงพระโอรสและพระธิดาของเจ้าหญิงแอน พระราชกุมารีจะยังไม่ได้เป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง แม้จะเป็นพระราชปนัดดาของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองก็ตาม ในขณะที่ในงานนิทรรศการ Royal Style in the Making ซึ่งจัดแสดงชุดเจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ที่จัดขึ้นในสัปดาห์นี้ พบว่ายศเจ้าชายหรือคำนำหน้า His Royal Highness ของเจ้าชายแฮร์รี่ถูกลบออกไป อย่างไรก็ตามภายใต้ข้อตกลงของราชวงศ์ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ดุกและดัชเชสแห่งซัสเซกได้รับอนุญาตให้รักษาตำแหน่ง HRH ของพวกเขาไว้ แต่ทั้งคู่ตกลงที่จะไม่ใช้ ซึ่งแตกต่างจากกรณีของเจ้าหญิงไดอาน่าที่ถูกปลดจากตำแหน่งภายหลังจากการหย่าร้างกับเจ้าชายชาลส์ อย่างไรเชื่อว่าในขณะนี้คนทั้งโลกต่างติดตามและรอคอยที่จะได้ยลโฉมความน่ารักของลูกสาวของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเช่นเดียวกับแอดมินค่ะ